โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Jujutsu kaisen Phantom Parade Server Japan นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ Global เนี่ยนะครับ ก็คงที่จะไม่มีอะไรทำแล้วนะครับสำหรับช่วงนี้เนาะเพราะว่าฟาร์มอีเวนต์ฟาร์มอะไรครบหมดแล้วนะครับ ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศเล่นในส่วนของทางเซิร์ฟ Japan บ้างนะครับ เพราะว่าทางเซิร์ฟ Japan เนี่ยมันมีให้เราได้ไต่หอคอยครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนจะยากแต่ก็ไม่ยากขนาดนั้นนะครับในช่วงแบบว่าเริ่มต้นเนาะก็ผมมาตีตั้งแต่ชั้น 1 ถึงชั้น 20เนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ค่อยยากนะเราสามารถเล่นได้จบภายใน 2 วันนะครับโดยที่ใช้อาจารย์โกโจฟ้าในการที่จะแบกนะครับขนาดการ์ดผมไม่ครบนะมันก็สามารถแบกขึ้นไปได้นะครับผมสำหรับตรงส่วนนี้เนาะทีนี้เนี่ยไอดีนั้นอ่ะผมมันไม่ค่อยมีตัวดีๆครับผมจะรีหาในส่วนของตัวโกโจเขียวนะครับรวมถึงในส่วนของเมงูมิสีเหลืองนะครับแล้วก็โมโมสีฟ้าครับผมรวมถึงตัวใหม่อย่างยูจิสีเหลืองนะครับแต่ว่าผมจะใช้เพชรแค่ 3,000 เพชรนะครับผมเนาะจะมีวิธียังไงก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับวิธีการเข้าเกมนี้นะครับเพื่อนๆต้องไปโหลดเกมจากคูแอปครับผมเอาที่มันเป็นเซิร์ฟ Japan นะโหลดเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็เข้าไปใน Play Store ครับผมแล้วก็ไปโหลด VPN Spider มาครับตัวของ VPN Spider เนี่ยมันก็จะเป็นตัว VPN นะครับนี่เลยให้เราเลือกในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เป็น VPN ของ Japan นะครับเอาที่มัน ping น้อยๆแล้วก็จำนวนความไวเนี่ยนะครับเอาเมกเยอะๆนะครับผมนะครับอย่างเช่น ping 3นะครับ850 เมกอย่างเงี้ยมันก็จะไวนะครับผมเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับเน็ตเพื่อนๆด้วยนะครับว่าจะแรงหรือเปล่านะครับถ้าใครที่แบบเน็ตช้าๆนะครับเวลาเข้าเกมมาเนี่ยแล้วมาโหลดเกมใช่ไหมมันก็ต้องโหลดไฟล์เพิ่มเติมนะครับบอกได้เลยว่าขนาดเน็ตผมแรงๆแล้วผมเลือกในส่วนของ ping น้อยๆแล้วก็เมกเยอะๆเนี่ยมันก็ยังช้าอยู่ดีครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือแบบว่าเพื่อนๆก็ปล่อยทิ้งไว้เลยครับสำหรับคนที่แบบเน็ตไม่ค่อยดีเนาะทิ้งไว้เลยครับเราก็ไปหาทำอย่างอื่นนะเพื่อที่จะให้มันโหลดไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ชาร์จแบตไว้ด้วยนะไม่งั้นแบตหมดก่อนแน่นอนครับผมก็จะประมาณนั้นนะจำเป็นที่จะต้องต่อ VPN ในการเล่นตลอดเวลานะครับผมเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นเนาะโอเคครับทีนี้นะครับเราจะมาสุ่มตู้ไหนนะครับผมก็จะสุ่มเป็นตู้ของยูจินะครับผมสีเหลืองสุ่มทั้งหมด 3,000 เพชรนะครับ3 ถึง 6,000 เพชรนะครับสำหรับในส่วนของตู้นี้เอาให้ได้ในส่วนของยูจิสีเหลืองนะครับถ้าไม่ได้เนี่ยก็ทำการรี ID ใหม่เลยครับผมแบ็กแฟตโอ้โหแบ็กแฟตครับผมมาครับลุ้นครับโคคุเซนครับผมมาจะได้ตั้งแต่รอบแรกเลยหรือเปล่านะครับถ้าได้ตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็จะไปรีตรงอื่นต่อครับโอ้โหได้การ์ดอย่างเซ็งเลยแล้วไม่ใช่การ์ดหน้าตู้ด้วยประเด็นน่ะ โอ้โห ขนาดติด Black Flash นะครับผมก็ยังไม่ได้2ลุงนะครับ บางทีก็แบบ โอ้โห เกลือเกิน Black Flash อีกรอบหนึ่งไหม เอาข้ามไปแล้ว มาครับผม การ์ดอีกแล้วครับผม ก็คือแบบ การ์ด2ใบครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อครับ แล้วก็เป็นการ์ดใหม่นะครับ การ์ดใบนี้นะ แล้วก็อีกการ์ดหนึ่งครับ โอ้โห ไม่ใช่หน้าตู้อีกแล้วครับผม ค่อนข้างเกลือเลยครับ อันนี้ก็คือแบบ เกลือกันไปนะครับ พอถ้าเรารีตรงนี้ได้นะครับ เรารีหายูจิได้แล้วใช่ไหม 3,000 เพชรถึง 6,000 เพชรพอนะ ผมมองว่ามันจะเปลืองนะ เพราะว่าเราจะเก็บไว้สุ่มอาจารย์โกโจอีกนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราให้เรามารีตรงนี้ครับผม นี่เลยคือตรงส่วนนี้นะ ตรงนี้เนี่ยเราจะสุ่มได้ทั้งหมดน่าจะ10 ครั้งนะครับ ก็คือ100ใบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ตรงนี้เนี่ยบางรอบเนี่ยนะครับ มันก็จะออกแบบ SSR แบบโอ้โหรัวๆเลยนะครับ บางรอบก็ไม่ค่อยออกนะครับ อย่างเงี้ย นะ อย่างเงี้ยคือเกลือนะครับ เราก็ไปรีใหม่ได้เลยครับ ก็ถ้าใครจะสุ่มให้มันครบก่อนก็ได้เหมือนกันนะ ตรงนี้เนี่ยตัวที่เราจะต้องหานะครับผมจะมี list ไว้3ตัวละครนะครับ ที่เราจะต้องหานะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ส่วนมากก็ออกการ์ดซะส่วนใหญ่นะครับ แต่บางรอบก็ออกตัวละครเยอะนะครับ ที่ผมไปซื้อ ID มานะครับ เป็น ID ดองเพชร 50,000 เพชรนะครับ กับอาจารย์โกโจเหลืองนะ ผมรีทิ้งไปแล้วนะ ลบทิ้งไปแล้วด้วยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มีอาจารย์โกโจเหลืองก็จริงนะครับ แต่ว่าผมมาสุ่มตรงเนี้ย ผมสุ่มยูจิไม่ออกเลยครับ แล้วก็ตรงส่วนที่ผมสุ่มอะนะครับ ที่เป็นฟรี100ครั้งเนี่ย เกลือครับผม ได้แต่การ์ดอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ตัวละครไม่ได้เลยนะ มันก็แล้วแต่บางรอบนะ เพราะฉะนั้นผมมองว่าเรามานั่งรี ID เองเนี่ย ค่อนข้างที่จะคุ้มกว่านะ ถ้าเราแบบว่าดวงไม่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบว่า ซื้อแบบเล่นจบเนื้อเรื่องเลยนะ อันนั้นจะคุ้มค่ากว่านะครับ เอาที่มันมีตัวละครแบบในส่วนของโทจิบวกอาจารย์โกโจนักเรียนอย่างเงี้ย แล้วก็จบเนื้อเรื่องอ่ะ ผมมองว่ามันคุ้มกว่านะ แต่ว่า ผมหาไม่ได้นะ ในส่วนของอาจารย์โกโจนักเรียนนะครับ ที่จบเนื้อเรื่องนะ เขาไม่มีนะครับผมเนาะ ก็เลยไม่ได้ซื้อนะ ก็เลยมานั่งรี ID นะครับ นะครับ จากนั้นเนี่ยเรานะครับได้มาใช่ไหม ถ้าเราได้ ID แล้วเนี่ย เราก็ไปผูก ID ครับผม แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เนี่ย เราก็ไปนั่งรีต่อนะครับ ตัวที่เราจะต้องได้นะ ก็คือตัวของยูจิสีเหลืองตัวใหม่นะครับ สุ่มก็คือ 3,000 ถึง 6,000 เพชรนะครับ แล้วตัวที่เราจะต้องได้มาเสริมครับ ก็คือในส่วนของ ตัวเมงูมินะครับ สีเหลืองนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของโมโมสีฟ้านะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ครับผม อาจารย์โกโจสีเขียวนะครับ ถ้าเราได้3ตัวนี้มาด้วยนะครับผม มันก็จะดีมากๆเลย หรือว่าถ้าเราไม่ได้เนี่ย อย่างน้อยๆขอได้สัก2ใน3ตัวก็คือตัวอย่างเมงูมิกับอาจารย์โกโจเขียว หรือว่าในส่วนของโมโมกับอาจารย์โกโจเขียว หรือว่าจะเป็นในส่วนของเมงูมิกับในส่วนของโมโมก็ได้ครับผม ขอแค่ได้2ใน3เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็แล้วแต่นะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะ ขยันรีหรือเปล่าถ้าขยันรีก็นานหน่อยนะครับถึงแม้ว่าเราจะได้ในส่วนของยูจิตั้งแต่ 3,000 ครั้งแรกแต่ว่าตัวอื่นๆเนี่ยเราไม่ได้มาเลยเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นยากเหมือนกันนะ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เราไม่มีตัวละครดีๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปยากนะสู้เรารีไอดีให้มันได้ตัวดีๆไปเลยแล้วเราไปเล่นเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายกว่านะครับผมเนาะแล้วเราก็ไปรออาจารย์กัวโจในวันที่29นะครับถ้าใครที่แบบว่าจะรีวันที่29ก็ได้นะครับรออาจารย์กัวโจเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็รีหาอาจารย์กัวโจกับยูจินะแต่ว่าตรงส่วนนี้นะครับมันก็ ไม่รู้มันจะได้เพชรเยอะเท่านี้หรือเปล่านะครับเราก็ต้องรอดูเนาะแต่ว่ายังไงเซิร์ฟญี่ปุ่นมันก็แจกเพชรเริ่มต้นเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะประมาณ 9,000 ถึง 12,000 ประมาณเนี้ยนะครับผมหรือว่าอาจจะได้มากกว่านี้เราก็ต้องรอดูตอนนั้นนะแล้วบางกิจกรรมผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีกิจกรรมอื่นที่มันหมดไปหรือเปล่านะครับผมเนาะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยกิจกรรมสุ่มนะครับผมฟรี100ครั้งเนี่ยนะครับหมดวันที่19เดือน12นะอันนี้ก็คือเรายังสามารถสุ่มได้เรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่แบบว่ารีไอดีกันสนุกเลยนะครับผมเนาะ ก็ผมนะครับแผนของผมก็คือผมจะ รีหายูจินะครับในส่วนของตรงเนี้ย 3,000 เพชรนะครับแล้วก็จะหาเมงูมินะครับโมโมแล้วก็อาจารย์โกโจทีเขียวนะครับแล้วผมก็จะไปเล่นด่านเนื้อเรื่องนะก็น่าจะได้ประมาณสัก 50,000 เพชรนะสำหรับตอนที่เราจะเอาไว้สุ่มอาจารย์โกโจถ้าไม่ออกก็คือเกลือ <laughs> ก็คือเกลือกันไปนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันหาเพชรง่ายครับผมถ้าเรามีตัวดีเนี่ยเราไต่หอคอยขึ้นไปเนี่ยยังไงเพชรเราก็จะมีประมาณ 50,000 เพชรน่าจะได้นะ2วันเนาะเราก็ขยันเล่นหน่อยนะครับมันก็จะได้เพชรน่าจะได้ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 อ่ะแล้วก็ไปวัดเอานะครับว่าจะสุ่มอาจารย์กัวโจเนี่ยได้หรือเปล่านะครับผมเนาะ หรือว่าผมมองว่าเราน่าจะรีตอนวันที่29ทีเดียวเลยก็ได้นะแต่ว่าผมเนี่ย จะรีไปเรื่อยๆนะเพราะว่าขยันเล่นไงช่วงนี้ว่างนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะมารีไอดีในส่วนของทางเซิร์ฟญี่ปุ่นเล่นๆขำๆรอในส่วนของทางเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะวันที่3มีอัปเดต ในส่วนของบทใหม่นะครับก็คือในเรื่องบทที่10นะครับแล้วก็อัปเกรดเนาะจากเดิมที่เวล91ก็อัพเป็นเวล97นะครับผมเนาะจากขั้น8ก็จากเกรด8ก็กลายเป็นเกรด9แล้วนะครับผมเนาะก็ค่อยๆอัปเดตมาเรื่อยๆนะสำหรับในส่วนของทางเซิร์ฟ global นะก็คือเขาเร่ง patch นะครับจากเดิมเนี่ยที่เซิร์ฟ Japan นะครับการที่บทที่10จะเข้ามาเนี่ยก็คือเดือนมกราแต่ว่าของเราเนี่ยเข้ามาเดือนธันวานะครับต้นเดือนธันวาเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะมันจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับผมเนาะแล้วก็ผมอยากให้เอาหอคอยเข้ามาไวๆนะจะได้แบบมีอะไรให้ทำมีอะไรให้แบบพูดคุยกับเพื่อนๆนะว่าเฮ้ยจัดทีมนี้ลงหอคอยยังไงนะครับส่วนตัวผมก็ไปดูมาแล้วแหละเนาะสำหรับหอคอยว่าเขาต้องใช้ตัวไหนกันบ้างนะครับแต่ว่า สู้เราเล่นเองเนี่ยมันจะดีกว่าเนาะ นะครับไปดูของเขาเนี่ยเขาก็เราไม่รู้เนาะว่าเขาอัพตัวมากอัพตัวน้อยนะครับสู้เรามาเล่นเองมันก็จะดีกว่าเดี๋ยวผมก็จะพยายามหาให้ได้นะสำหรับตัวกัวโจเขียวนะครับ คือเอาง่ายๆคือถ้าเรารีหาโกโจเขียวเนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกแต่ว่าผมอยากจะได้ยูจิด้วยไงเราจะเล่นระยะยาวด้วยไง มันก็ต้องหาเก็บไว้เนาะอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาวิธีการรีมาฝากกันเนาะสำหรับคนที่แบบว่าเกลือนะครับก็กดย้อนกลับมาที่หน้าเกมนะครับ แล้วก็ทำการลบบัญชีนะครับสำหรับคนที่ซื้อ ID มานะครับอย่ากดลบบัญชีนะถ้าคุณกดลบบัญชีตรงนี้นะครับผม ID คุณก็จะหายไปเลยนะเนี่ย คุณกดลบบัญชีตรงนี้มันก็จะหายไปเลยนะ แต่ว่าถ้าคุณมี ID อยู่แล้วนะครับคุณจะเข้าเล่นเกมเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนด้วยนะว่า ต้องเข้าตรงไหนเนาะเพราะว่าผมก็จำเขามาเหมือนกันนะตอนที่ผมไปซื้อ ID เขาก็แนะนำดีนะครับผมเนาะแต่มันเกลือเท่านั้นแหละ <laughs> เกมมันเกลือจริงๆนะผมนั่งรีมาประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะก่อนที่จะมาทำคลิปเนี่ย รีแบบโอ้โหเกลือจังเลยอ่ะผมไม่ได้ตัวที่ต้องการเลยนะแล้วคือแบบออกแต่การ์ดอ่ะนะครับสำหรับคนที่มี ID แล้วก็เข้ามาผูกตรงนี้นะกดตรงกลางตรงนี้นะครับปึ๊บกดเข้ามานะครับแล้วก็กดโอเคครับแล้วก็กดอันบนนะสำหรับคนที่ซื้อ ID มาเนาะก็ใส่รหัสบนรหัสล่างให้เรียบร้อยนะครับก็คือจะเข้าเล่นเกมได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าคุณผูกบัญชีหรือว่าเข้า ID เกมไปแล้วนะแล้วคุณมาเฮ้ยจะสลับบัญชีนะคุณก็กดสลับบัญชีตรงที่เดิมเลยนะครับแต่ว่าถ้าคุณกดลบบัญชีตรงนี้แน่นอนครับผม ID หายเลยนะครับ ผมลองกดดูแล้วนะครับ หายไปเลยครับผม ID อาจารย์กัวโจสีเหลืองผม <laughs> ซื้อมา150ยังไม่ได้ทำคลิปเลยผมกดลบไปแล้ว <laughs> ก็เลยต้องมานั่งรีใหม่นะผมขี้เกียจไปซื้อแล้วเพราะว่า ผมมองว่ามันเกลือนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อ ID มาหรือว่าคุณจะรีโลเองนะครับมันก็คือความเกลือก็คือความเกลือครับผมยังไงมันก็เกลืออยู่วันยังค่ำนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลือกเอาแล้วกันนะครับว่าคุณจะซื้อ ID แบบไหนนะก็มีทั้ง ID ดองเพชรเริ่มต้นมีทั้ง ID ที่แบบว่าจบเนื้อเรื่องแล้วนะครับเพชรมันก็จะเยอะหน่อยเนาะแล้วก็จะมีตัวละครให้เราได้เลือกจับจองด้วยนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าเรารี ID เองดีกว่านะครับคุ้มค่ากว่านะครับกับเงินที่เสียไปเพราะว่า ถ้าเราซื้อ ID มาแล้วเราเกลือนะครับมันก็เท่ากับว่าเราเสียเงินฟรีนะครับเนาะโอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับย้ำอีกครั้งนึงเลยนะต้องต่อ VPN ตลอดเวลานะครับสำหรับคนที่จะมาเล่นในส่วนของทางเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับผมเนาะถ้าใครที่แบบว่าไม่สะดวกที่จะต่อ VPN ตลอดเวลากลัวเครื่องร้อนนะครับก็ รอเซิร์ฟ Global Update ในส่วนของหอคอยหรือว่าตัวใหม่ๆเข้ามานะครับผมเนาะแต่ส่วนตัวผมเนี่ย เคลียร์คอนเทนต์หมดแล้วสำหรับในส่วนของทางเซิร์ฟ Global นะครับอ่ะก่อนจะจากกันไปเรามาสุ่มกาชาอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของตู้ยูจินะครับผมเนาะ มันก็แล้วแต่บางรอบนะบางรอบก็ออกไวหน่อยบางรอบก็ออกช้าหน่อยนะครับสำหรับคนที่เปิดหลายจอ ก็จะง่ายหน่อยนะครับสำหรับตรงส่วนนี้นะแต่ว่าผมเล่นในมือถือนะ ก็เปิดได้แค่จอเดียวเนาะ มาขอให้ได้แล้วกันนะครับสำหรับรอบนี้ก่อนที่จะลากันไปเนาะก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ โอ้โหได้การ์ด